สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ คาซ่า เดอะซันซาร่า นะครับ โครงการนี้จะอยู่ซอยพหลโยธิน สี่สิบหกทับสอง นะครับ ใกล้กับ บี ที เอส รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสายหยุดนะครับ แถวสะพานใหม่เลย ห้องนี้จะอยู่ชั้น หก นะครับ ไซส์ สี่สิบเอ็ด ตาราง คอนโดนี้จะเป็นโครงการที่สร้างมานานพอสมควรนะครับ แต่จะได้ห้องที่กว้างมากๆครับผม ห้องนี้ก็จะเป็นไทป์ สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นแบบหนึ่งห้องนอน เข้ามาตรงโซนห้องนั่งเล่นเนี่ยจะไม่มีแอร์ให้นะครับ แต่ว่าจะมีพัดลมติดผนังหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลย มีโต๊ะกลางนะครับ ไม่มีโซฟานะครับ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้ให้สองตัว มีชั้นวางทีวี แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นตรงนั้นเลย ตู้เย็นไซส์สองประตูให้หนึ่ง หนึ่งตู้ ตรงครัวนะครับ ก็เรากั้นกระจกปิดเรียบร้อยเลย ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องฝนเรื่องนกแน่นอน แล้วก็มีติดราวตากผ้าเป็นยิงติด ฝ้ามาเลยครับผม อยู่ในร่มก็ไม่ต้องกลัวฝนสาดอะไรเลยครับผม แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ทำเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยแบบแข็งแรงแข็งแรงกันเลย ถัดมาตรงประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ นั่นจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเขาจะเปิดไปแล้วเชื่อมต่อเข้าไปในห้องนอนได้ แต่ผมจะพาไปดูในทางห้องนอนทีเดียวเลย ห้องนอนจะเป็นที่นอนไซส์หกฟุตนะครับ เป็นเตียงไซส์หกฟุตเลย แล้วก็จะมี ตู้เสื้อผ้า แบบสี่บานเปิดครับ พร้อมกับตัว โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ อีกหนึ่งชุดครับผม แล้วก็ ก็จะมีกระจกตรงนี้ไว้ระบายอากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกระบายอากาศพร้อมกับ ห้องน้ำก็จะมีแยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็จะมีโซนนั่งอาบนะครับ สำหรับผู้สูงอายุมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็มี สุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐาน ประตูตรงนี้ที่ผมแจ้งว่า สามารถเชื่อมต่อออกไปตรงครัวได้ เรียกว่าถ้าเราจะ ปิดใช้แค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่ห้องก็จะอยู่กันแค่ครอบครัวเนาะ ก็ไม่น่าจะมีความลับอะไรกัน ห้องนี้นะครับ ปล่อยเช่าอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ของผมที่ลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องพักนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม